เอาแล้วนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะผมโยโปกันครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod ครับผม จะเป็นไงไปรับชมกันเลยครับผม
Get the bumpin', throw your fist up in the air. Bump, bump, bump.
ซึ่งใน mod ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ผมเป็น mod สั้นๆง่ายๆผมอาจจะคลิปอาจจะไม่ถึงสองนาทีก็ได้ผมแน่นอนว่า ลิงก์ดาวน์โหลด mod ผมอยู่ใต้ล่างคลิปครับผมเป็นเวอร์ชันที่ผมตอนนี้เล่นอยู่ก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสี่ ครับผมเหมือนเดิมครับผมเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ผมน่าจะเขียนบอกไว้ชัดเจนนะผมเล่นเวอร์ชันอะไรเผื่อที่ใครอยากจะได้ mod ในเวอร์ชันนั้นๆหรืออาจจะมีแบบเวอร์ชันอื่นๆเดี๋ยวผมจะ เขียนไว้ให้ด้วยแล้วกันครับผมเผื่อนะบางทีแต่ว่าถ้าเวอร์ชันไหนผมเล่นอยู่ก็ตามมันนะครับนะ ซึ่งใน mod ที่ผมจะรีวิวนี้คือเป็น mod อ่าเหมือนเป็นของตกแต่งลามะไว้สำหรับใครเล่น Survival พวกนี้เพราะยังไงบางคนมันจะลงเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ไอ อันนี้เขาเรียกอะไรเหมือน ทำให้ตัวเกมมันเลื่อนๆขึ้นอ่ะ นะที่มันเป็นเสื้อคลุมอ่ะ Optifine เออใช่ Optifine เนี่ยประมาณนี้เอาไว้ลงภาพสวยพวกนี้แล้วก็มีซูมใช่ไหมเออต่างๆนานา แล้วแต่ใครจะตั้งค่าปุ่มไหนใช่ไหม ซึ่งใน mod ตอนนี้ก็คือจะมีลามะผมจะเอาลามะมาอยู่สองตัวสองประเภทเลยผมเป็นสองประเภทก็คือประเภทที่เราพบไปตามธรรมดาก็คือตามภูเขา เนี่ยผม เนี่ยมันจะ respawn จะสุ่มนะมันจะมีหรือไม่มี นี่ มันเนาะนี่ดูดิ นักขับเดี๋ยว โคตรเท่เลยอ่ะดูดิ นั่นละ อันนี้ก็มีนะเนี่ยเนี่ยผมว่านี่สวยนะผมว่าเนี่ย เดี๋ยวต้องดูมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะใส่แว่นเนี่ยเออเนี่ยแต่มันจะใส่แว่นข้างเนี่ยเออเนี่ยตัวนี้สวย ครับผมซึ่งวิธีการจับลามะนี่ก็ง่ายๆผมเราก็ไปนั่งมัน นั่งมันจนกว่ามันจะละเรา นะ เนี่ยประมาณนี้ครับผมวิธีการจับของมันแล้วก็วิธีแล้วก็การใส่อาร์ตของมันก็ใช้โพรงนะครับผมโพรงสีต่างๆเช่นทุกคนอยากจะโพรงอะไรก็ได้ผมมา เอาไปยัดใส่ตัวมันอย่างเช่นโพรงสีม่วงอะไรเงี้ยเรายัดใส่มันตัวมันปั๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมแล้วถ้าเกิดเราอยู่เป็นฝูงใช่ไหมเราสามารถใช้เชือกอันเดียวเพื่อคล้องมันและที่เหลือก็จะตามมา ประมาณนี้นะครับผม ไอ้มันก็จะถูกป่ะเดี๋ยวผมขอ game mode survival สักครู่นะครับผม ไม่ใช่มันจะถึงน้ำลายแต่ผมนะ ไม่หรอกผมไม่ได้ตีมันไป ดูดิเดินมาเป็นแถวเลยเฮ้ยสวยนะว่า โอเคครับผมสำหรับ mod ในวันนี้ก็มีแค่นี้ผมอย่าลืมถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมจะคลิปหน้าเป็นรีวิว mod อะไรผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้สวัสดีครับ